สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1ภูมิใจเสนอเครือข่ายมืดกาแล็กติก Galactic Dark Net ตอนที่ 1-10 ให้เสียงภาษาไทยโดยแจ่แจ๋ว Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 โอเค เรามาเริ่มกันเลย เรื่องย่อเมื่อระดับพลังพิเศษสุดท้ายบนโลกหายไป โลกก็ประสบปัญหาใหญ่ในการกลายเป็นอาณานิคมของเผ่าพันธุ์อื่น ชาวฮั่นธรรมดาที่มีสติปัญญาและลักษณะนิสัยที่ขยันขันแข็ง สามารถสร้างความมั่งคั่งได้หลังจากบังเอิญก้าวเข้าสู่โลกแห่งเครือข่ายมืด และต่อมาได้ซื้อคริสตัลพลังพิเศษที่มอบพลังสูงสุดที่เปลี่ยนชะตากรรมของจักรวาลให้กับเขา เครือข่ายมืดเป็นส่วนย่อยของ deep web ที่ไม่เพียงแต่ไม่ได้ถูกจัดทำดัชนีโดยเครื่องมือค้นหาแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่ยังต้องการเครื่องมือพิเศษเช่น proxy เฉพาะ หรือการรับรองความถูกต้องเพื่อเข้าถึง เครือข่ายมืดไม่ได้ถูกจำกัด โดยกฎหมายหรือศีลธรรมใดๆดังนั้น ตลาดเครือข่ายมืดจึงมีทุกสิ่งที่กฎหมายห้ามไว้ ยาเสพติดเซฟ ปืนยูเรเนียม อาวุธชีวภาพสัตว์หายากการทดสอบกับมนุษย์ การลอบสังหาร และรายการอื่นๆอีกมากมาย ในปี 2075 บนโลกฮั่นหลางได้เข้าสู่ระบบตลาดเครือข่ายมืดไฮเปอร์สเปซที่ใหญ่ที่สุด และเรื่องราวของเราก็เริ่มต้นขึ้นในปีคศ 2075 มนุษยชาติอ่อนแอจนเสี่ยงถูกอาณานิคมจากเผ่าพันธุ์ต่างดาว เพราะไม่มีฮีโร่ระดับสูงมาปกป้อง ฮันหลาง เด็กหนุ่มกำพร้าวัย 16 ปี ผู้ไม่มีพลังเอสเปอร์เหมือนคนอื่น พบสมุดบันทึกเก่าและรหัสเข้าเครือข่ายมืดกาแล็กซี่ที่แม่ผู้ล่วงลับทิ้งไว้ให้ เขาก้าวเข้าสู่ดาร์กเน็ตด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความหวังว่าจะเปลี่ยนชะตาตัวเอง ในเครือข่ายมืดฮันหลางค้นเจอบันทึกวิธีฝึกพลัง ต้องห้ามและแผนที่ของโลกใต้ดิน เขาเรียนรู้ว่าพลังพิเศษไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ แต่ขึ้นกับความตั้งใจและการเสี่ยงชีวิต เขาเริ่มฝึกฝนอย่างหนักในห้องเช่าเล็กๆ กลางเมืองทรุดโทรมฝ่าความยากจน ความอันตราย และสายตาดูถูกจากคนรอบข้าง ความพยายามของเขาเริ่มเห็นผลเมื่อเขาปลดล็อกพลังแฝง จนสามารถล่าสัตว์อสูรระดับล่างได้สำเร็จ นำชิ้นส่วนสัตว์ประหลาดไปขายและสร้างชื่อเสียงในฟอรัมมืด จนโพสต์ของเขาถูกปักหมุดกลายเป็นผู้ลึกลับที่ใครๆ จับตามองเขาได้เงินก้อนใหญ่ครั้งแรกในชีวิต และได้รับคริสตัลพลังเอสเปอร์ ซึ่งจะเปลี่ยนอนาคตของเขาไปตลอดกาล ฮันหลางนำคริสตัลนั้นมาฝังเข้าตัว กลายเป็นผู้มีพลังเอสเปอร์อย่างสมบูรณ์ เขาตัดสินใจไปทดสอบพลังที่ศูนย์ทดสอบกลาง และได้รู้ว่าตัวเองมีพลังในระดับหายากไม่เหมือนใคร ระหว่างทางเขาได้พบเฉินจง ชายร่างยักษ์จิตใจดีที่กลายมาเป็นสหายคนแรก ทั้งคู่เริ่มจับมือกันก้าวสู่เส้นทางนักรบอวกาศ จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีค่าฮันหลางก้าวข้ามความสิ้นหวังด้วยแรงใจ และการฝึกฝนที่โหดร้าย เขาเริ่มสะสมพลังอาวุธและสหายเพื่อเตรียมพร้อมรับศึกที่ใหญ่กว่า ซึ่งกำลังคืบคลานเข้ามา เรื่องราว10ตอนแรกจบลงเมื่อเขากลายเป็นเอสเปอร์หน้าใหม่ ผู้พร้อมออกเดินทางสู่การผจญภัยที่จะกำหนดชะตาของทั้งกาแล็กซี่